สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ร้อยข่าวบลูสกายยามเช้านะครับวันนี้ผมสันติสุข
ครับ
มะโรงศรีครับ
ครับผมสกลธี ภัททิยกุลครับสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
แหม
วันนี้ก็เป็นประจำเหมือนที่เราเคยแจ้งไปแล้ว
ครับ ครับ
คุณสกลธีก็จะมาประจำการในยามเช้ากับเรานะครับ
ครับ
ทุกเช้าของวันพฤหัสวันศุกร์
ครับ
คุณสกลธีก็จะอยู่กับผมสันติสุข
ครับ
แต่เช้าวันจันทร์ถึงวันพุธ
ก็เป็นกับเจ๊ปองเหมือนเดิม
ก็เป็นเจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์
แต่วันนี้ยังมีกระแสของเจ๊ปองมาปกคลุม <laughs> มายืนเฝ้า <laughs> เด็กดันทั้งสองคนอยู่เนี่ยกล้องอาจจะไปไม่ถึงแต่ว่าสัมผัสความรู้สึกอยู่ข้างๆแถวนี้
ครับ
<laughs> ตื่นมาแต่เช้าเอ๊ะหรือว่าลืมว่าวันนี้ไม่ต้องจัด
ครับ ผมว่าอย่างหลัง
<laughs> อาจจะตื่นมาอ้าววะ <laughs> บอกว่าลืม <laughs> ตื่นมาปกติบอกเอ๊ะไม่ต้องจัดนี่หว่าวันนี้
ครับ แล้วตื่นมาเช้านี้โอ้โหข่าวยุบยับเลยฮะคุณสกลธี
ฮะ ฮะโอ้นี่ข่าวเยอะนะ สังเกตเลยว่าทุก หัวข้อข่าวของหนังสือพิมพ์มีรูปเลยลุงกำนันเมื่อวาน
ครับ
ตีแอนตีกลอง
และ action ที่ขึ้นหน้าหนึ่งเกือบทุกฉบับนะครับ
ทุกฉบับครับ
คือการตีกลองสะบัดชัย ตีกลองสะบัดชัย
อ๋อ
ขึ้นหน้าหนึ่งเกือบทุกฉบับเลยครับไทยรัฐเดลินิวคมชัดลึก
ได้ยินแว่วๆนี่บอกอย่าลืมขายหนังสือ
เดี๋ยวขายเดี๋ยวขาย
เดี๋ยวขายให้ครับ <laughs> อันนี้เสื้อผมนี่ครับสวยงามนี่เห็นสีเหลืองมวลมหาประชาชนสืบเนื่องจากวันที่ 5 พฤษภาคมลุงกำนันนัดนะครับไป
ครับ
พิธีสัตยาธิสถานนะครับที่หน้าวัดพระแก้วก็ขอให้พี่น้องเนี่ยใส่เสื้อเหลืองกันมาเมื่อเวลา
ครับ
5 โมงเย็นพร้อมกันนะครับเสื้อเนี่ยต้องระวังของปลอมนะ
ครับ
ก็วันนี้ทำโดยกปปสรายได้ก็สมทบทุนกปปสทุกบาททุกสตางค์นะครับตัวละ200
ครับ
บาทขายอยู่ที่2ที่1คือเต็นท์ลูกสาวกำนันของคุณเข็มธีรภาพร้อมพันธ์นะครับอีกเต็นท์หนึ่งเต็นท์พี่ศักดิ์ใจกายนะครับตัวละ200
ครับ
บาทข้างหลังก็จะมีคำเขียนเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
ครับ ครับก็คือเสื้อเหลืองเนี่ยนะครับมันจะมีดีไซน์ตรงนี้นี่มีคำว่ามวลมหาประชาชนอยู่หน้าอกด้านซ้ายติดหัวใจ
ครับ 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 ครับประธงชาติ ครับ
กับธงชาติอยู่ติดกันเลยกับหัวใจสองอย่างนี้
ครับผม ครับผม
ธงไตรรงค์กับมวลมหาประชาชนอยู่ติดกับหัวใจเลย
ของผมตัวใหม่นะไม่ใช่ตัวเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนนี้โชคไปแล้วครับเปลี่ยนเลยฮะ
ครับ ถ้าเป็นลายนี้นี่ออกแบบโดยกบส
ครับ ครับผม
ก็ซื้อหาได้นะครับรายได้ก็สมทบ
ที่หาได้ข้างหลังก็มีคำพูดเขียนอยู่ข้างหลังครับผม
ครับ แต่พี่น้องประชาชน
ครับ
เปิดอิสระเลยขอให้เป็นเสื้อเหลืองวันนั้น
ครับ ครับวันนั้นขอเอาให้พรึบเลย
5 พฤษภา จะเหลืองมายังไงก็ได้แต่ถ้าเหลืองแบบนี้ก็เป็นแบบของกปปส
นะครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
ส่วนเสื้อตัวที่ใส่นี้ของบลูสกายนะครับ
ฮะ เหมือนเดิม
ก็หาซื้อหาได้ที่เต็นท์บลูสกายหรือว่าโทรศัพท์ไปสั่งซื้อที่
<laughs> ครับ
call center ของบลูสกายนะครับ 02 308 0555 ก็จะมีดีไซน์มีชื่อบลูสกาย
สองสี ขาวกับดำ
ธงไตรรงค์คาดมีสีขาวนี้แล้วก็มีสีดำอีกแบบหนึ่ง
ครับ อ่า
แล้วตอนนี้มีอีก2แบบขึ้นมาก็คือเป็นมีคอปก
ครับ ครับ
มีสีดำสีขาวแล้วก็สีเหลือง
ครับ
สดใสมีสีเหลืองเหมือนกันนะ
อืม อืม
ก็สามารถซื้อหาได้นะครับ
แล้วอย่าลืมเมื่อกี้เสียงแว่วๆพ็อกเก็ตลุงกำนัน
พ็อกเก็ตบุ๊กขายดีมากครับ
ครับขายดีมาก <laughs> ขายดีมาก
บอกให้โฆษณาโฆษณานี่แล้วบอกให้เขาไปซื้อที่ไหนครับเจ๊
ฮะ ซื้อที่ไหนนะฮะซื้อ
ชาวบ้านเขาหาซื้อกันอุตลุดเลยครับ
เต็นท์เต็นท์พิศักดิ์ชัยกายเหมือนกัน
ต้องมาที่นี่เท่านั้น
ตอนนี้มี400บางสายบอก500
อะไรฮะ ราคาใช่ไหมฮะ
500 บาทแล้วโอ้โหตอนนี้ราคาพุ่งไป 500แล้ว
500 บาท คือตอนแรก
ครับ
จำนวนที่ขายในราคา400เนี่ยมันหมดไปแล้วไง
ฮะ ครับ
มันครบไปแล้ว
เพราะว่าไปอยู่ที่เจ๊ปอง 50,000 เล่ม เลยกลายเป็น 500
ครับ ไม่ใช่ปั่นราคา
<laughs> เราไม่ได้พันฮะ
ตอนนี้โอ้ไม่รู้ขายอะไร 50,000 ยังครับ 50,000 แล้วเนาะ
ขายไปเยอะแล้วตอนนี้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมาที่นี่เนี่ยขาย500
ครับ ฮะ
บาท
ฮะ
พี่น้องมาที่นี่ซื้อ500 บาทแต่ถ้าไปตามร้านหนังสือเนี่ยถ้าที่ไหนยังมีอยู่เนี่ยจะ400
ครับ
บาทอยู่
ใช่ครับ
แต่มาที่นี่เนี่ยพี่น้อง
<laughs> มาที่นี่ซื้อแพงกว่าเดิม <laughs> โอเค
ซื้อแพงกว่าเดิม
ครับฮะ
มีที่ไหนครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินส่วนต่างตรงเนี้ย
ฮะ ครับ
จริงๆมาที่นี่เนี่ยรายได้ทุกอย่างเลย หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยคือมันเกินกว่า 100 บาทแน่นอน
ถึงตรง อ่า
สมทบเข้ากองทุนช่วยเหลือ
ครับ ครับ ลูกกำพร้า
ลูกของวีรชนของเรา
ครับ ครับผม
นะฮะลูกเขาเนี่ยยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปในขณะที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยบาดเจ็บบ้างพิการบ้าง
ครับ ใช่
เสียชีวิตไปบ้าง
เพราะต้องเรียนให้ทราบว่าลูกของคนที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยลุงกำนันเนี่ยเป็นคำมั่นสัญญาที่จะต้องให้จนส่งจนเรียนจบปริญญาตรีคนละ2
ครับ
ล้านบาททุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฝากเข้าบัญชีไว้ให้เลย
เลยต้องใช้เงินจำนวนมากฝากเข้าบัญชีแล้วก็ส่งให้พวกนี้เรียนจนจบปริญญาตรี
ครับ ครับที่ผ่านมาก็ช่วยกันนะครับอาร์ตเลนก็เข้ามาช่วย
นะครับ ครับ ครับ
หลายคนเข้ามาช่วยกันเพื่อหารายได้
ครับ
มาเป็นกองทุนให้กับเด็กๆลูกหลานของเรา
ครับ
จะได้มีอนาคตที่มั่นคงมีการศึกษาที่ดีจะได้เป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศต่อไป
ใช่ครับ
แล้วเงินที่ได้จากหนังสือ Power of Change
ครับ
ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เข้าไปสมทบเป็นก้อนสำคัญเลยแหละ
ครับ
ก็จะได้ตามเจตนารมณ์นะครับก็ช่วยกัน
อ่า
รายได้ที่นอกจากจะได้ปัญญาได้ข้อมูลได้หนังสือที่เป็นบันทึกประวัติศาสตร์สำคัญแล้วเนี่ยยังได้มีส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคตของลูกหลาน
ครับ ครับ ใช่และ
คนดีๆที่เสียสละด้วย
ผมมีโอกาสได้เปิดพลิกๆยังไม่ได้อ่านละเอียดนะฮะบอกว่าข้างในเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่ๆทั้งหมดเลย
ครับ
คือหาอ่านที่ไหนไม่ได้มาก่อนน่ะคือเขียนโดยเป็นบก.ก็เจ๊ปองแล้วเป็นบก.
ฮะ
ดูแลทั้งหมดแล้วก็เป็นลุงกำนันเนี่ยก็นั่งเขียนทุกวันเวลาว่างจากกิจกรรมใน6 เดือนที่ผ่านมาแกก็นั่งเขียนค่อยๆเขียนทีละตอนทีละตอนก็มีทุกอย่างตั้งแต่วัยเด็กวัยทำงานเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเรื่องมวลมหาประชาชนทุกอย่างครบรสอยู่ในนั้นนะครับ
ฮะ ฮะ ครับ คือลุงกำนันเนี่ยใส่ใจมากหนังสือเล่มนี้ตอนแรกบอกว่าจะเป็นคนแค่แบบว่าให้คนมาสัมภาษณ์
ครับครับ ดูเอง ครับ
แล้วให้คนอื่นเรียบเรียงแล้วตัวเองก็ดูนิดหน่อย
ครับ ครับ
ไปไปมาอ่านไปอ่านมาเขียนเองเลย
เขียนเอง
เติมไงมันต้องเติมไงอุ้ยตรงนั้นขาดเดี๋ยวกลัวคนอ่านขาดทุนเติม
ครับ แล้วก็ เข้มข้นเพราะว่าออกช้ากว่ากำหนดตั้งเกือบ20 วันเพราะว่าแก้แล้วแก้อีกจนกระทั่งแบบสมบูรณ์อ่ะต้องซื้อหาอ่านกันดูครับ
ครับ แล้วมีรูปหาดูยากเยอะมากฮะ
ครับผมอยู่ข้างในฮะ
ก็หาซื้อกันได้นะครับ
ครับผม
นี่ก็คือช่วงโฆษณาขายของ
ครับ
ทีนี้ข่าวบ้างโอ้โหวันนี้
วันนี้โอ้โหวันนี้ข่าว ปึกเลย
ครับมวลมหาประชาชนวันนี้ที่ขึ้นหน้าหนึ่งนี่คือการตีกองสะบัดชัย
เยอะมากครับ ครับ
แล้วประเด็นวันที่14พฤษภาคมนะครับวันนัดหมายใหญ่เนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นสำนวนไทยรัฐเนี่ยบอกว่า
ใช้ว่าอะไรฮะ
14พฤษภาลุยแต่ถ้าเป็นสำนวนคมชัดลึกบอกว่า 14พฤษภาลุยไล่รัฐ
ครับ ครับ
จะเป็นเรื่องลุยทั้งนั้นแต่ถ้าเป็นสำนวนไทยโพสต์
ส่วนใหญ่ลุยทุกเล่มนะ ว่าไงฮะ
พฤษภาล้างเสนียด
วันล้างเสนียดอ๋อมันก็ทั้งเดือนเลยพฤษภาล้างเสนียด
พฤษภาล้างเสนียดอ่ะ
โอ้
ดูทีละฉบับครับ
ครับอ่ะ
ไทยรัฐครับหน้าหนึ่งของไทยรัฐเช้านี้พาดหัวใหญ่นะครับและประเด็นข่าวหน้าหนึ่งการเมืองเต็มๆเลยนะครับสำคัญมาก
ครับ
ภาพหน้าหนึ่งของไทยรัฐเช้านี้อยู่ด้านบนขวานะครับ
ไหนอยากให้ดูภาพไทยรัฐลุงกำนันฮะ
ลั่นกลองลบ
ครับ
นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสลั่นกองลบบนเวทีสวนลุมพินีก่อนประกาศแผนเผด็จศึกรัฐบาลนัดระดมพลชุมนุมใหญ่ในวันที่14พฤษภาคมเพื่อทวงคืนอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนี่คือคำบรรยายภาพ
ครับ แต่รูปลุง
แต่ดูภาพสิฮะ
นี่ สะพานโค้งนะแอนแบบตีแบบกะเอากองแตกฮะดูฮะ
ตีไม่ยั้ง
โอ้โห
กลัวพี่น้องประชาชนไม่ได้ยินเสียง
ครับ
ใส่เต็มมือนะครับและบนภาพเนี่ยก็จะมีคุณพุทธิพงศ์ด้วยมีอาจารย์สมบัติอยู่แต่ action ลุงกำนัน
ครับ
action นี้นี่
สุดยอดจริงๆ
แม่นะฮะ สุดยอดฮะแล้วก็พาดหัวใหญ่นะครับประเด็นสืบเนื่องจากภาพ14พฤษภาคมลุย ทวงคืนอำนาจอธิปไตยเทือกลั่น ส่วนแดงนัด5พฤษภาวันปราบกบฏ แดงอ้างว่าเป็นวันปราบกบฏ แต่มวลมหาประชาชนบอกว่า14พฤษภาทวงคืนอำนาจมาเป็นของปวงชนชาวไทยและจะใช้อำนาจนั้นตั้งรัฐบาลของประชาชนที่ไม่มีนักการเมืองเดินหน้าปฏิรูปประเทศแล้วทำเพื่อประชาชนทุกคนรวมถึงคนเสื้อแดงด้วย
ครับ
นี่คือความแตกต่างที่สำคัญนะครับ ส่วนด้านบนพาดหัวประเด็นข่าวใหญ่ เป็นมุมของรัฐบาลและกกต.บ้าง ตกลงเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมมติกกต.รัฐบาลชงพระราชกฤษฎีกาเข้าครม. 6 พฤษภาคมปูสั่งกองทัพดูแลเต็มที่ปชป.โวยเร่งรีบเกินไปทายาทสมัครประชามึนศาลปกครองสั่งชดใช้587 ล้านไอ้นี่น่าสนใจมาก
ครับ
เรื่อง587 ล้านเนี่ยเดี๋ยวเรามาเติมเต็มรายละเอียดกันนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือ
ครับ
20 กรกฎาคมรัฐบาลไปคุยกับกกต.แล้วอ่ะเดี๋ยวจะกำหนดวันเลือกตั้ง 20 กรกฎาคม
ครับ
โดยจะเอาเข้าครม.ให้ครม.ออกเป็นพระราชกฤษฎีกาออกมาในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้สังเกตปฏิทินนะครับ
ครับ
5 พฤษภา เสื้อแดงชุมนุม
พร้อมกันเลยของเรามีสัตยาธิสถานนะครับ
ครับ ส่วนมวลมหาประชาชน
ก็ม
สนามหลวงี
13ก่อน ทำหลวงชาติวันที่5นะครับแล้วก็13เนี่ยทำบุญล้างประเทศนะครับแล้วก็14เนี่ยกำนันนัดใหญ่ดีเดย์นะครับ
ครับ ครับ แล้ว 6 พฤษภาเนี่ยก็เป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกเอาพยานมาไต่สวนวันสุดท้ายเลย
ครับ ครับ ครับ
ทุกปากที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับคดี
ครับ
ยิ่งลักษณ์ย้ายถวิลโดยมิชอบเนี่ยนะครับ
ฮะ
แล้ววันนั้นจบปุ๊บศาลก็พิจารณาว่าจะอ่านคำวินิจฉัยวันไหนได้ทุกวันแล้วแต่ศาล
แต่พฤษภาเนี่ยล้างเสนียดจริงๆเพราะว่า ชี้มูลจำนำข้าวเนี่ยเขาก็คาดว่าจะออกมาประมาณช่วง8หรือ15พฤษภาเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ไล่ๆกันหมดเลยนะครับปฏิทินจำนำข้าวนี่8หรือ 15ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
เรื่องวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของยิ่งลักษณ์สิ้นสุดลงหรือไม่เนี่ยตั้งแต่วันที่6เป็นต้นไปเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยแล้วแต่ศาลเพราะฉะนั้นการเมืองระอุมากครับ
ครับ ครับ
นี่คือไทยรัฐ
ไปดูเดลินิวเช่นเดียวกันนะครับเดลินิวก็มีรูปลุงกำนันนะเห็นไหมครับแล้วก็มีรูปคู่จิ้น2คนนะครับแหมน้องตันนะครับน้องขิงนะครับก็ให้สำคัญน้ำหนักกับวันที่14เหมือนกันนะครับเดลินิวเขาขึ้นเลยว่าเทือกเปิดแผนเด็ดยกสุดท้ายนะครับ3ขั้นตอนไล่รัฐบาลนะครับแล้วก็นปช.ระดมแดงทั่วแผ่นดินสู้วันเผชิญหน้าพฤษภาธมิฬนะครับเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ก็เป็นประกาศดีเดย์นะครับของมวลมหาประชาชนในวันที่
ครับ คู่จิ้นเหรอ
14 พฤษภาคมนี้นะครับ
ครับ
ส่วนก็เมื่อวานนี้ที่นายกเนี่ยย้ายสถานที่นะครับเดิมเมื่อวานเนี่ยกะจะไปพบกกต.ที่ศูนย์ราชการแต่เมื่อวานนี้พลพรรคของมวลมหาประชาชนก็ไป TOT นะครับไปกสท.ไปไปรษณีย์ซึ่งเป็นจุดเดียวกับสถานีราชการนะครับก็เลยย้ายไปประชุมกันที่กองทัพอากาศนะครับก็กกต.กับ รัฐบาลก็ออกมาสรุปคือเคาะกาบัตรเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมนะครับเช่นเดียวกันเป็นข่าวใหญ่วันนี้นะครับลงมาด้านล่างนะครับแดงพรึบกลุ่มนปช.นัดชุมนุมลั่นกรองลบนะครับวันที่ 5 พฤษภาคมนี้เดิมเนี่ยนปช.เขานัดกันวันที่ 6 นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเมื่อคืนนี้บนเวทีนะครับผมส่วนข้างล่างก็เป็นข่าวเดียวเช่นเดียวกันนะครับฟันทายาทสมัครชดใช้รถเรือดับเพลิงนะครับเมื่อวานนี้ศาลปกครองกลางก็ พิพากษาสั่งให้ทายาทของคุณสมัครสุนทรเวชนะครับชดใช้เงิน 587 ล้านบาทนะครับจากเหตุเร่งรีบซื้อรถเรือดับเพลิงปี 47 นะครับอันนี้คือ Daily News ครับ
ครับไปดูคมชัดลึกบ้างนะครับคมชัดลึกประเด็นข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่ก็คือ 14 พฤษภาลุยไล่รัฐนี่คือ 14 พฤษภาในความหมายของคมชัดลึกนะครับสุเทพกลางปฏิทินรบระดมพลครั้งใหญ่สู้จนกว่าชนะ 14 พฤษภาลุยไล่รัฐนปช.ร่นม็อบชน 5 พฤษภานี่แหละครับเปลี่ยนแผนเลย
ครับ
ทนายปูจ่อฟ้องปปช.รัฐมนตรีว่าการวิทยาศาสตร์ถึงแก่กรรม นี่คือหน้าหนึ่งของคมชัดลึกนะครับและก็ภาพใหญ่ลั่นกลองลบโดยลุงกำนันของมวลมหาประชาชน action นี้แหละครับตีกองประกาศสู่ชัยชนะนี่แหละครับ action ขึงขังมากแล้วก็หน้าหนึ่งยังมีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่บนหน้าหนึ่งด้วย หาทางออกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หารือทางออกประเทศไทยกับนายสนธยาคุณปลื้มก็ยังอยู่บนหน้าหนึ่งนะครับและก็ยังอยู่ในสภาพที่เข้าเฝือกอ่อนนี่ก็บาดเจ็บและบาดเจ็บซ้ำ จากการออกมาพยายามหาทางออกให้กับบ้านเมืองในเวลานี้เพราะว่า
ครับ
นักการเมืองไม่ยอมเลยอะ ดึงดันจะเลือกตั้งอย่างเดียวไม่สนใจไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองที่ล้มเหลว
ใช่ ครับ
คุณอภิสิทธิ์ก็ ศูนย์
เอาแล้ว 3,800 ล้านที่เลือกคราวที่แล้วใครจะรับผิดชอบคุณสันติสุข
ใช่ไหม
ใช่ไหม
จัดการเลือกตั้ง
นี่คราวนี้จัดก็ต้องอีก 3,800 ล้าน
ฮะ คราวที่แล้วเนี่ยสตง.
นะครับ ครับ
เตือนรัฐบาลแล้วกกต.ก็เตือนรัฐบาลแล้วแต่ยิ่งลักษณ์นี่แหละบอกว่าเอ้าเดินหน้าไปเลือกตั้ง
ครับ ครับ ดึงดันจะเลือกให้ได้นะครับโดยไม่คำนึงว่าปัญหามันจะเกิดและปัญหาก็เกิดจริงๆ
ครับ
ศาลท่านสั่งว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นโมฆะ
ครับ
นะครับ
แล้วทำไมไม่เห็นมีใครรับผิดชอบอ่ะ
นั่นน่ะสิ ครับ
ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ 3,000 กว่าล้านเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็หน้าหนึ่งของคมชัดลึกเป็นประเด็นเล็กๆอยู่ด้านล่างนะครับแต่อยากเอามาบอกให้ฟังเพราะว่าเรื่องใหญ่ ชาวบ้านอ่วมค่าไฟฟ้าแพงอีกรัฐขึ้นค่า FT 10 สตางค์
ครับ
พี่น้องประชาชนเตรียมตัวเลยนะครับค่า FT ในช่วงเดือนพฤษภาสิงหานี้จะขยับขึ้นไปอีก เป็น69 สตางค์ต่อหน่วยเฉพาะ FT
ครับ
แล้วเมื่อนำเอาไปรวมกับค่าไฟฟ้าฐานจะทำให้ค่าไฟฟ้ารวมที่ประชาชนต้องจ่ายเนี่ยกลายมาเป็น3บาท96 สตางค์ต่อหน่วย อัตรานี้แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ครับ
3.96 บาทต่อหน่วยนะครับ
คือไม่เคยแพงขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่เคยแพงขนาดนี้
แล้วฮะโอ้โห
และที่สำคัญ พฤษภาคมอากาศก็ร้อนคนใช้ไฟเยอะขึ้น
ครับ ครับ
แล้วมาเจอกับค่าไฟที่แพงขึ้นต่อหน่วยเนี่ย
ครับ
รับรองบาน ค่าครองชีพ อุตลุดในขณะนี้ครัวเรือนแบกรับกันไปเหนื่อยครับเป็นประชาชนในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับ
ครับ ครับไปดูข่าวสดกันบ้างนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับให้ความสำคัญกับ 14 พฤษภาคมนะครับเขาใช้คำว่าเทือกนัดเผด็จศึกนะครับแล้วก็จับตาวันที่ 5 พฤษภาคมระอุแดงชนกปปสนะครับก็เสื้อแดงก็ย้ายจากวันที่ 6 มาเป็นวันที่ 5 นะครับแล้วก็สรสกับ DSI ก็หอบสำนวนแฟ้มสำนวนคดียื่นอัยการประเดิมฟ้อง 58 แกนนำกปปสฐานกบฏและคดีอื่นก็สกลธีก็โดนเรียบร้อยนะครับกบฏวันนั้นนะครับส่วนอีกข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่ของข่าวสดในวันนี้เช่นเดียวกันรัฐบาลกกต.ลงตัวนะครับชี้วันที่
นะฮะ
20 กรกฎาคมเป็นวันเลือกตั้งใหม่นะครับพร้อมที่จะชงพระราชกิจครม.วันที่ 6 พฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็อีกข่าวคือปูขู่ฟ้องปปช.จำนำข้าวนะครับแล้วก็ปูนำทีมหารือเมื่อวานนี้มีภาพข่าวของนายกยิ่งลักษณ์เข้าไปพบกับ5เสือกกต.เมื่อวานนี้นะครับอีกข่าวหนึ่งที่ไม่พลิกโผนะครับกตร.ไม่พลิกนะครับแจ๊ดคำนวณวิทย์ทุบกระจ่างนะครับสลับ
ครับ
บานไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ก็สลับกับพลตำรวจโทสุเทพเดชรักษา ใช้เวลา 45 นาที ย้ายเท่านั้นเองนะครับ เรียบร้อย
เนี่ยข่าวสดนะฮะ
ของข่าวสดนะครับ
มาดูการเมืองครับเริ่มต้นที่ไทยโพสต์เลย
ครับ
หนังสือพิมพ์ชาวบ้านไทยรัฐบอกว่า14 พฤษภาลุยใช่ไหมฮะคมชัดลึกก็บอกว่า14
ฮะ
พฤษภาลุยไล่รัฐแต่มาดูสำนวนของไทยโพสต์ครับ
ครับ
ไทยโพสต์พาดหัวใหญ่ พฤษภาล้างเสนียดแล้วมีเครื่องหมายตกใจ
ตกจากทั้งเดือนเลย ล้างทั้งเดือน
ครับ
ฮะ
ไม่รู้จะจบวันไหนไงอาจจะวันเดียวก็ได้2
ครับ
วันก็ได้นะฮะ
เพราะเมื่อวานลุงกำนันบอกว่านัด14แต่ว่าเต็มตัวอยู่จนจบอาจจะ1วัน2วัน3วัน4วันขอให้อยู่ด้วยกันจนจบ
พฤษภาล้างเสนียด 14 ตุลา 16นี่เป็นประวัติศาสตร์ใหญ่มาแล้วคราวนี้14 พฤษภา
ครับ ครับ 14 พฤษภา ครับ
57 ลูกหลานจะจดจำเหตุการณ์นี้ไว้ในอย่างไรในหน้าประวัติศาสตร์ไทยน่าสนใจนะฮะ
ครับ ครับ และลุงกำนันเนี่ยจะบอกว่าให้เชื่อเลยว่าครั้งนี้เนี่ยนัดใหญ่ครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วก็ลุยกันจนแตกหักครับ
ครับ คือต้องจบกันไปข้างใช่ไหมฮะ
จบกันไปข้างครับ
แล้วก็ภาพหน้าหนึ่งของไทยโพสต์ก็ลุงกำนันนะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณปราศัยเมื่อคืนนี้ที่สวนลุมเป็นการปราศัยครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งดีเดย์14 พฤษภาทวงคืนอธิปไตยกำนันแฉทักษิณเสนอปฏิวัติ คือจะเอาทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรักษาอำนาจไว้ได้ไงแม้กระทั่งปฏิวัติตัวเองเพื่อ ไม่ให้เพื่อล้มกระดานทั้งหมดคดีทั้งหมดจะได้อ้างล้มทั้งหมดเลยนี่แหละฮะ แต่ประชาชนตื่นรู้แล้ว14 พฤษภา ล้างเสนียดนะครับข้อวันเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมนี่บอกไปแล้วนะครับนานาชาติหนุนสอบปูโกงเรียกร้องหยุดคุกคามปปช. องค์กรโปร่งใสนานาชาติออกมาปกป้องปปช.นะครับให้ดำเนินการสอบโกงจำนำข้าวตรงไปตรงมาและเรียกร้องแนวร่วมยิ่งลักษณ์แนวร่วมปูหยุดคุกคามโอ้นี่เรื่องใหญ่นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องนี้ครับ แฮ็กเว็บกองทัพโดนเขาแล้วฮะแฮ็กเว็บกองทัพใส่กระโหลกไขว้เย้ยผบ.เหล่าทัพโอ้ไปแฮ็กเขาทำไมฮะ ศาลสั่งทายาทสมัครประชาชดใช้ซื้อรถดับเพลิง587 ล้าน นี่ก็เรื่องน่าสนใจเดี๋ยวไปเติมรายละเอียดกันครับ
ครับไปที่แนวหน้านะครับก็เช่นเดียวกันให้ความสำคัญกับวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับวันที่มวลมหาประชาชนนัดนะครับเพื่อเปิดแผน 3 ขั้นไล่ปูนะครับแตกหัก 14 พฤษภาคมยึดอำนาจตั้งรัฐบาลประชาชนนะครับส่วนวันที่ 5 พฤษภาตั้งให้สัตยาธิสถานนะครับใส่เสื้อเหลืองไปวัดพระแก้วนะครับ 5 โมงเย็นนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับสั่งทายาทเมียสมัครนะครับใช้ 587 ล้านเส้นรถดับเพลิงนะครับประชามาลีนนท์โดนด้วยนะครับอภิรักษ์วัฒนารอดนะครับส่วน เช่นเดียวกันครับขึ้นค่าไฟฟ้าอย่างที่คุณสันติสุขบอกแล้วนะครับขยับซ้ำแผนจุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับไฟฟ้าเดือนพฤษภาคมนี้นะครับส่วนด้านล่างของแนวหน้านะครับยิ่งลักษณ์กกต.จูบปากไม่สนหายนะล้างตาจัดเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมนะครับส่วนกกต.สมชัยชี้รัฐบาลต้องรับสภาพกาบัตรแล้ว 30 วันเปิดสภาไม่ได้ทางด้านขวาล่างนะครับก็เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับไปพบกับคุณสนธยาคุณปลื้มเดินสายนะครับเดินไปเพื่อที่จะ เป็นครั้งสุดท้ายเป็นจุดสุดท้ายแล้วที่ยุติในการที่จะหาบทบาทให้กับประเทศไทยนะครับก่อนหน้านี้ออกมาอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมานี้การพบคุณสนธยาคุณปลื้มเมื่อวานนี้ก็เป็นที่สุดท้ายที่จะไปพบนะครับส่วนด้านล่างซ้ายนะครับพีรพันธ์
ครับ อืม
พานุสุขถึงแก่อสัญกรรมรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์รักษาการทีนี้ด้วยความเคารพนะครับท่านก็เสียชีวิตไปแต่ว่าที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ย
ครับ ทำไมฮะ
รัฐบาลเขาก็ ยืนยันบอกว่ารักษาการปุ๊บเนี่ยยังไงก็ออกไม่ได้
ฮะ
แล้วทีนี้ทำไงอ่ะรัฐมนตรีรักษาการวิทยาศาสตร์ตายทำไงอ่ะออกไม่ได้แล้วบอกออกไม่ได้ไง
โอ้คุณสกลธีจะบอกว่าที่ยิ่งลักษณ์บอกว่าลาออกไม่ได้ยังไงก็ลาออกไม่ได้เป็นรักษาการเนี่ย
ครับ ครับ
คุณจะเอาแน่เอานอนอะไรกับชีวิตใช่ไหม
นี่ก็
มันไม่มีความแน่นอนในชีวิต
รัฐมนตรีพีพันธ์ก็เสียชีวิตแล้วไหนบอกรักษาการต้องเป็นไปเรื่อยๆแล้วไงแล้วนี่เสียชีวิตทำไงอ่ะ
ฮะ ฮะ อย่างถ้าเกิดนายกยิ่งลักษณ์เกิดฉุกละหุกปุบปับ
ครับ เกิดตายขึ้นมา
เหมือนท่านรัฐมนตรี แล้วยังไงพ้นจากตำแหน่งไม่ได้
ครับ
ออกจากตำแหน่งไม่ได้ต้องรอจนกว่ารัฐบาลใหม่
แล้วประเทศชาติ มันไม่ต้องหยุดชะงักเป็นเพราะยิ่งลักษณ์อย่างเงี้ยเหรอ
ฮะเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่พ้นธรรมชาติใช่ไหมเกิดนายกรักษาการเสียชีวิตไปเนี่ยมันก็ต้องพ้นจากตำแหน่งแล้วก็ต้องมีการผ่าทางตันมีการใช้กฎหมายที่มันเป็นสุญญากาศผ่าออกจากสุญญากาศเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็น่าสนใจนะฮะ อันนี้ก็เป็นอนิจจังนะครับ
ครับ
มาดูมติชนครับ หน้าหนึ่งมติชนเช้านี้นะครับ
น่าสนใจนี่
พาดหัวใหญ่ด้านบนซ้าย ปลุก2ม็อบวันเดียวกัน นัด5พฤษภาคม สุเทพลั่น3ขั้นเผด็จศึกนปช.จัดคิวรวมพลกทม.ทาริศหอบแฟ้มส่งฟ้อง นี่แหละครับก็เป็น2กลุ่มผู้ชุมนุมนัดวันเดียวกันแต่จริงๆก็คือกปปส.เนี่ยนัด5พฤษภา14พฤษภาแต่ก่อนหน้านี้เสื้อแดงนัดอีกวันหนึ่งแล้วมันนัดวันเดียวกับกปปส.ในภายหลัง
ครับ ครับมีรูปทาริศยืนหล่อกอดอก
นะครับ ครับไม่สนใจอะไรหอบแฟ้มส่งฟ้องอย่างเดียว
ครับ ฮะ
แล้วก็มีรูปลุงกำนันนะครับคุณสุเทพ อยู่บนมุมขวานะครับก็
ครับ
ถือไม้เตรียมตีกลอง
นี่เห็นบอกสรสเนี่ยเขาจะทำการฟ้องผู้เกี่ยวข้องเพิ่มอีก200กว่าคน
เหรอฮะ
ไม่รู้มีคุณสันติสุขหรือเปล่า
โอ้ยไม่มีหรอกฮะ
นะครับเดิมเนี่ยแกนนำทั้งชุด1ชุด2ชุด3เนี่ย58คนจะฟ้องข้อหากบฏนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีข่าวมาว่าอีก200กว่าคน
ผมไม่ทำอะไรผิด ฮะ
จะทำการฟ้องเช่นเดียวกันทั้งหมดเป็น300กว่า
ฮะ 300เลยเหรอ
300กว่ามา
โอ้ลุ้นนะเนี่ยเกิดมีผมจะไปเข้าฝันเหมือนงูจงอางให้ดูข่าวไหม
<laughs> ผมดู
งูเห่างูเห่าเดี๋ยวไปเข้าร่างทรงบอกว่าฆ่าหนูทำไม
เดี๋ยวกูฉกเลย
หนูมาดี นะฮะสรุปเลือกตั้ง
ฮะ
20 กรกฎาคมเร่งชงพระราชกฤษฎีกา
ครับ
5 เสือส่งครม. 6 พฤษภาก็ไทม์ไลน์ปฏิทินการเมืองน่าสนใจนะครับ
ครับ
แฉเส้นทางกัญชาบิ๊กล็อตส่งขายนอกอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องยาเสพติด เมเดไทยและขบวนการที่เปลี่ยนวันนี้วันแรงงานนะครับก็ได้มีโอกาสตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานนะครับ
ครับ
และบนหน้าหนึ่งของมติชนเช้านี้ก็มีการทำกราฟิกเป็นปฏิทินไทม์ไลน์จังหวะ9ปปช.ชี้มูลคดีจำนำข้าวก็คือการดำเนินคดีของ ยิ่งลักษณ์โครงการจำนำข้าวเนี่ยมาตั้งแต่ปลายปี 55 นะครับมีการยื่นปปช.สสยื่นถอดถอนนายกก็ยื่นตั้งแต่ปลายปี 55 นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการสอบกันมาแต่เพิ่งมาแจ้ง แจ้งข้อกล่าวหานายกยิ่งลักษณ์ในปี 57 นี่
ครับ
ก็เป็นปฏิทินมาก็ไต่สวนมาเป็นลำดับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมมาเป็นลำดับนี่คือมติชนนะครับ
ครับ ไปดูหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจบ้างนะครับเริ่มที่ Post Today นะครับก็ภาคเอกชนเนี่ยก็ลุ้นการเมืองให้ยุติในภายในไตรมาส 3นะครับบอกให้จบเร็วเนี่ยเศรษฐกิจก็จะฟื้นนะครับเอกชนลุ้นการเมืองยุติไตรมาส 3ทำให้ผงกหัวได้และรัฐบาลให้ประชาชนยอมรับนะครับและเจรจาให้ได้นะครับกปปส.ประกาศปฏิบัติการใหญ่ 14 พฤษภานะครับก็เป็นหน้าใหญ่เป็นรูปเนี่ยก็เป็นรูปลุงกำนันสุเทพแล้วก็บอกว่า 3 ขั้นตอนวันเผด็จศึกนะครับ 1 5 พฤษภาคมนะครับทำพิธีสัตยาธิสถานนะครับ 13 ก็คือทำบุญประเทศครั้งใหญ่แล้วก็ 14 นะครับเป็นปฏิบัติการเรียกคืนอำนาจอธิปไตยนะครับส่วนของนปช.ปรับทัพลุย 5 พฤษภาคมจาก 6 เป็นกลายเป็น 5 นะครับ
ครับ
ส่วนตำรวจเนี่ยเตรียมกำลังรับมือนะครับ 60,717 นาย โอ้โหงบประมาณเนี่ยคุณสายสุขตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมวลมหาประชาชนมาท่านบอกว่าใช้ไปเป็นหลายเป็นพันเป็นหมื่นล้านแล้วแล้วตอนนี้มีปัญหาด้วยว่าจะเบิกจ่ายได้หรือเปล่านะครับสตง.ก็ติงกกต.ก็ติงเนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่จะพันรัฐบาลอีกกระทอกหนึ่ง
อืม ครับ ฮะ ใช่ใช่ ครับ ครับ เพราะว่าสอรสนี่ไม่ได้ขอกกตใช่ไหมฮะ
นะครับ ถูกต้องและยังคิดเลยว่าเป็นหน่วยงานเนี่ยเป็นหน่วยงานตั้งขึ้นมาเถื่อนหรือเปล่านะครับหลังจบเรื่องเนี่ยก็อาจจะต้องมีคนติดคุกต้องมาชดใช้เงินเป็นพันเป็นหมื่นล้าน
อืม ฮะ อ่า ครับ คือจ่ายไปก่อนแล้วค่อยมาขอไง
นะครับ ถูกต้องครับ
เหมือนเราไปฉกเอาเงินที่วางอยู่ในบ้านในกระเป๋าพ่อแม่เนี่ยไปใช้ก่อน
ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็ไปบอกพ่อแม่ทีหลัง
ก็มีคำถามว่ารัฐบาลรักษาการเนี่ยจะมีสิทธิ์ไหมที่จะใช้งบประมาณเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ส่วนทหารเนี่ยก็ใช้
อ่า
57 กองร้อยเหมือนเดิมนะครับก็ก่อนหน้านี้มีข่าว
ฮะ
ว่าทางรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะบีบแล้วก็กดดันให้ทางทหารเนี่ยถอนทหาร
ครับ
แล้วก็ยุบบังเกอร์ยุบจุดตรวจของทหารเนี่ยที่มีทั่วกรุงเทพณขณะนี้ตอนนี้ที่ใช้ทั้งหมด 57 กองร้อยนะครับแต่ว่าทางผบ.ประยุทธ์ก็แข็งนะครับไม่ยอมก็ดึงดันที่จะเอาทหารไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เมื่อวานก็หวาดเสียวมีคนเห็นรถภาพรถถังอ่ะ
ครับ อืม อืม ทำไมฮะอ๋อ
ใช่ไหมที่เจ้านะก็เป็นการฝึกเสร็จกลับมามีการลำเลียงลงสายพานคนก็จินตนาการตกใจ
ตกใจ
นะครับ
พวกขวัญอ่อนแล้ว
ก็ยังยืนยันนะครับว่าทางทหารเนี่ยก็ยังคงกำลังทั้งหมด
อ่า
57 กองร้อยเนี่ยทั่วกรุงเทพอยู่นะครับล่างซ้ายนะครับโทสุเดย์ก็ให้น้ำหนักไปที่ตอนนี้เนี่ยทางสภาสูงวุฒิสภาก็
ครับ อืม
ชิงกันฝุ่นตลบนะครับว่าที่ประธานวุฒิทั้งหลายนะครับก็ตอนนี้ตัวเต็งก็เหลือ
ฮะ อ่า
เพียง 4 คนนะครับจากสรรหานี่ก็คือคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับ
ครับ ครับ
พลเอกจงรักจุฑานนท์นะครับนี่สรรหา
อ๋อ
นะครับส่วนเลือกตั้งเนี่ย2คนคือศรีเมืองเจริญสิรินะครับกับคุณจองชัยเที่ยงธรรม
ครับ เหลือสี่คนนี้ใช่ไหม
เหลือ 4คนนี้นะครับแต่ว่า
อ่า
แว่วมาว่าทางคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยเนี่ยที่เป็นรองประธานปัจจุบันเนี่ยกำลังตัวเต็งนะครับเพราะว่าได้เสียงจากสรรหาแล้วก็เลือกตั้งเป็นกอบเป็นกำนะครับส่วนอีก3คนเนี่ยก็เสียงยังกระจัดกระจายต้องคอยติดตามดูว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าทั้ง3คนเนี่ยรู้ตัวว่าแพ้เนี่ยจะมีการจับมือผนึกกำลังกันหรือเปล่าก็จะเป็นการต่อสู้ที่สำคัญเพราะว่าตัวประธานวุฒิคนใหม่เนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญกับบทบาทการเมืองของประเทศไทยในอนาคต
ครับ อ่า ฮะ อืม ฮะ เออ ครับก็ประธานวุฒิอาจจะเป็นต้องเป็นคน
นะครับ ที่จะ
ทู
ทูลเกล้า
ลเกล้าเสนอชื่อ
นะฮะ
นายกขึ้นไป
ครับผมก็เป็นตัวเต็งเหลือ4คนนะครับ
ครับแล้วก็อยากจะเน้นย้ำหน้าหนึ่งโพสต์ทูเดย์เมื่อสักครู่นะครับด้านบนเนี่ยจบเร็วเศรษฐกิจฟื้นนี่คือเอกชนเขามองอย่างนี้จริงๆ
ครับ
ก็คือขอให้จบเร็วอ่ะให้มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มอ่ะถ้าเกิดยิ่งลักษณ์ออกไปเลยเนี่ย
ครับ
มีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาทันทีเนี่ยชาวนาได้เงินค่าข้าวภายใน1เดือนเนี่ยกำลังซื้อจะกลับมารัฐบาลชุดใหม่ออกมาตรการการเงินการคลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจพยุงเศรษฐกิจทำได้หมดไง จบเร็วเศรษฐกิจฟื้นไม่ได้เกี่ยวกับว่าเดินไปเลือกตั้งเดินไปเลือกตั้งถ้าเลือกตั้งนะรอนู่นน่ะหลัง20 กรกฎาคมตั้งรัฐบาลได้ทำงบได้ก็นู่นน่ะตุลาคม
ครับ อืม
ช้ามากเลยนะฮะแต่ถ้ายิ่งลักษณ์ออกไปเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็หมดความชอบธรรมไปหมดแล้วเนี่ยเศรษฐกิจฟื้นเร็วแน่นอน
ครับ ครับ ได้เลยครับ
กรุงเทพธุรกิจครับหน้าหนึ่งกรุงเทพธุรกิจนี่การเมืองฉุดค้าปลีกอ่วมชี้ยืดเยื้อครึ่งปีหลังกระทบหนักคาดโต 1-2% ต่ำสุดในรอบ10 ปีนี่แหละครับคือกระทบไปหมดเลยค้าปลีกก็อ่วมแรงงานก็จะตกงานเพิ่มนะครับน่าเป็นห่วงมากแล้วที่สำคัญด้านล่างน่าสนใจมากราคายางพาราร่วงหนัก
โอ้โห
ผลผลิตทะลัก
นี่จาก100 กว่า
เผชิญคู่แข่ง
จาก100กว่ากิโลละ100กว่านี่เหลือเท่าไหร่สมัย
ยุ คอภิสิทธิ์เนี่ย100 กว่า
อภิสิทธิ์สมัยกำนันเป็นแล้วมันเป็นรองนายกเนี่ยเกือบ180ตอนนี้เหลือ50กว่า
เกือบ 180อะ ครับ 50 กว่าแล้วจะต่ำลงมาอีก
โอ้โห โอ้โห
แล้วจะต่ำลงมาอีกเพราะฉะนั้นชาวสวนยางพาราเจอ2เด้งเลยนะครับ
ครับ ครับ
รายได้จากการขายยางเนี่ยต่ำลงแต่ค่าครองชีพสูงขึ้นเพราะอะไรค่าไฟฟ้าก็ขึ้นคุณสกลธีก็บอกเมื่อกี้
ใช่ โอ้แต่
แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยพฤษภาเนี่ยลองดูสิ
รัฐบาลเขาเก่งนะเขากระชากค่าครองชีพ
ทำไมฮะ กระชากขึ้นมารัดคอ
กระชากจนร่วงเลย
กระชากมารัดคอ
นะค่า ยางเยืองนี่ร่วงจาก100กว่าเหลือ50 กว่าสุดยอดจริง
ครับ แล้วดูภาพสิครับที่มันเจ็บใจก็คือเนี่ยบนหน้าหนึ่งกรุงเทพธุรกิจเลย
ครับ ครับ
คุณยิ่งลักษณ์สิฮะ ยังไม่ได้สนใจเรื่องปัญหาความเดือดร้อนอะไรของประชาชนเลยตัวเองอยู่ก็แก้ปัญหาไม่ได้แต่ยังน่าระรื่นอยู่เพียงเพื่อจะรักษาอำนาจของพวกตัวเองไว้คือนั่งคาเก้าอี้ไปเรื่อยๆแล้วคิดอยู่เรื่องเดียวเรื่องไปเลือกตั้ง
ครับ ครับ อืม
คิดอยู่แค่นี้แต่ประชาชนจะตายอยู่แล้วอะ
ไม่สนใจ
ไม่สนใจอะไร นี่เศรษฐกิจฮะ
ไปดูหนังสือพิมพ์ต่างประเทศ2ฉบับนะครับ The Nation กับ Bangkok Post นะครับ The Nation เนี่ยก็ขึ้นรูปใหญ่เลยนะครับประธานกกต.นะครับกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็กำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับของ Nation เล่นข่าวนี้เป็นพาดหัวใหญ่นะครับในส่วน
ครับ
Bangkok Post เนี่ยก็ขึ้นรูปมวลมหาประชาชนเมื่อวานนี้ลุงกำนันประกาศดีเดย์นะครับพฤษภา 14 พฤษภาคมนะครับแล้วก็ทั้ง2ฉบับก็ยังให้ความสำคัญกับน้ำหนักของทายาทคุณสมัครที่จะต้องชดใช้
ครับ
587 ล้านบาทของคดีรถดับเพลิงทั้ง2 ฉบับทั้งบางกอกโพสต์แล้วก็ทางเนชั่นนะครับ
ครับ แล้วดูบางกอกโพสต์นิดหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่เจ๊ชี้ให้ดูโอ้น่าสนใจจริงๆดูด้านล่างนะฮะประเด็นข่าวที่อยู่ด้านล่างภาพของลุงกำนันเนี่ยนะครับ
ครับ นะ ครับ
Return to ราชดำเนินนะ แล้วก็มีการจองแล้วมีการจองที่
เมื่อวานผมบอกโอ้โหบรรดาแม่ค้าแม่ขายเนี่ยเข้าไปจับจองพื้นที่ชุมนุมกันแล้วอ่ะ
นี่ Final Battle แต่ว่ามีพ่อค้าแม่ค้าไปจองก่อนแล้ว
จองกันแล้ว
นี่แหละครับ
คือผมว่าจะเป็นศึกของแม่ค้าแม่ค้าก่อน <laughs> แย่งที่ทำกินกันนะฮะ
ใช่ฮะแล้วก็มีการคาดการณ์กัน
ครับ ครับ
ว่ามวลมหาประชาชนเนี่ยสุดท้ายก็คงต้องยกพลไปที่ราชดำเนินหรือเปล่าไง
ครับ
เพราะฉะนั้นอ้าวเฮ้ย
ตอนนี้เป็นโอ้โหกระแสเป็นข่าวเช็คกันงวดเลยนะว่าจะมีการย้ายหรือเปล่ากำนันบอกว่าไม่บอกเว้ย
ไปจองก่อนไหม ครับ
ให้คอยลุ้นกันดู
แต่ที่แน่นอนก็คือจากวันนี้จนถึง 5 พฤษภาเนี่ยน่าจะยังอยู่ที่นี่แน่นอน
นะครับ ครับ ครับ
เพราะว่าวันที่ 5 พฤษภานะครับย้ำนะครับวันที่ 5 พฤษภาจะมีกิจกรรมที่สนามหลวงบริเวณรอบถนนรอบวัดพระแก้วทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับจะมีการตั้งเวทีแล้วก็มี จัดพิธีอย่างเทิดอย่างสมพระเกียรติเลยนะครับ
ครับ ไปที่นั่นก่อน
ครับ
5 โมงเย็น
ครับ
ประชาชนจะไปจากบ้านตรงไปที่สนามหลวงเลยก็ได้หรือถ้าใครอยากจะเดิน
ครับ เดินจากที่นี่
ก็มาเดินจากสนามจากสวนลุม
ครับจากสวนลุมเนี่ยลุงกำนันจะนำขบวนมวลมหาประชาชนเดินไปที่จุดที่จะทำสัตยาธิสถานนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นการชุมนุมที่สวนลุมยังอยู่ถึงวันที่ 5 ตามความหมายนี้
ครับ
แต่หลังวันที่ 5 เนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่รู้ว่ากันอีกที
ไม่รู้ วันที่ 13 คืนวันที่
นะครับ
13 เนี่ยก็จะเริ่มมีกิจกรรมดีเดย์
ครับ
แล้วย่ำรุ่งเช้าวันที่ 14 พฤษภาคมจะเป็นวันประวัติศาสตร์
ครับ
ที่มีการนัดหมายรวมพลใหญ่แต่ที่ไหนยังไม่ทราบ นี่สรุปนะครับ
อาจจะหลายที่ด้วยใบ
เหรอเฮ้ยนี่ข่าววงในนะเนี่ย
<laughs> อาจจะหลายที่ด้วย วงในมากฟังอยู่ใต้โต๊ะ
ครับ
<laughs> วงใน
นี่คือประเด็นข่าวใหญ่ในหน้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเก็บรายละเอียดกันวันนี้ประเด็นข่าวมีหลายเรื่องที่ต้องขีดเส้นใต้และต้องคิดระหว่างบรรทัดแล้วก็มองไปข้างหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ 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 เดี๋ยวกลับมาขึ้นไปบนเวทีครับ